โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสุ่มกาชาล่าบอสมืดนะครับผม แต่ว่าตอนนี้มันมีตู้ของอนุบิสกับไก่ทองพยองเดชมานะ มันเป็นแบบตู้แสงตู้แสง มาอัปเดตตัวนิดนึงนะผมได้หลังจาก อี พี ที่แล้วได้ตัว บอสกับ บอสเคกับเอ่อ หมัวเซรี่ หน้าไม้มานะ ก็สุ่มได้จาก เหมือนเดิมครับ ตู้กาชา สิบจุดห้า ปี ก็ ขาด เยอะอยู่นะ แต่ว่าถ้าได้ตัว damage ตึงๆมาอย่างบอสนี่ก็ อืม น่าจะดีเอาเรื่อง แล้วก็มีเกียร์นะ เป็นเกียร์เพิ่มโอกาสผม ไม่รู้อ่ะ ยังยังยังไม่สุ่มดีกว่านะ แล้วก็มีนี่แล้วนะ ธาตุน้ำยอดนิยมนะครับผม อยากได้ก็สุ่มเลยเด้อ ใครอยากได้ เอาเลยเด้อ ผมคนนี่แหละไม่อยากได้ มามา รอบแรก มา ขอเลยแล้วกัน ไม่ใช่นะ คนละตัวกันนะครับ มามามา ขอเลยแล้วกัน โอ้โห มา ไม่มาจริงว่ะ ยี่ หมดตัวเนี่ยมันจะได้สักตัวหนึ่งไหมเนี่ย เอาเพชรสุ่มเลย เฮิบ ได้ยากจริง ได้ยากจริง มามามา สลับตู้หน่อยแล้วกัน เป็นตู้อนุบิสกับไก่ทอง เฮิบ อือหือ แล้วมันได้เหมือนตู้เมื่อกี้เลยนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย ผมได้อนุบิสว่ะ เออว่ะ ดีเหมือนกัน พอพอพอ ผมไม่ค่อยอยากได้ไก่ทองสักเท่าไหร่นะ ดีเหมือนกัน ไป ได้อนุบิสมาแล้วนะครับผม ได้ตัวยืนมาแล้ว ตอนนี้ขาดตัว damage มาหน่อยครับ พี่ชาย ตัว damage มา โอ้โห อี ตัวบินว่ะ เอ็ดเวิร์ดว่ะ เป้า โอ้ อะไรวะเนี่ย เอ๊บ อืม เว้ย ฮี ลีลีหน่อยลีลีหน่อย แป๊บนึงแป๊บนึง เอ่อ เอ่ออันนี้ยังไม่ได้แลกมาไหมแลกมาก่อน อ่า แลกมาหมดเลยนะ โอเค มา สุ่มต่อสุ่มต่อ มา หน่อยครับพี่บอสสุดหล่อ พี่สุดหล่อครับ โอ้โห นักบูไซมอนอือหือ สาวคีย์บอร์ด โอ้ยแคมเปญ เฮ้ย โอ้ แดเนียล โอ้โหอีซูเปอร์เจ็ดดาวด้วย อือหือสองตัวติดด้วย เกินโอ้โหโรบินฮูด โรบินฮูดอีกแล้ว อือหือ โอ้โห แม่มดฝึกหัด โอ้ย รถเข็นเด็กหน่อย เฮ้ย เอาดี เอาดีพี่ชาย เอาดีพี่ชาย โอ้โห นายอำเภอ โอ้โห โอ้โห อืม อือหือ อือหือ เอาเอาเอาโลกโลกโลก โลกไปหมดแล้ว โอ้ย ใจเย็นใจเย็น รีไมค์ก่อน เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย ทีสุดท้ายละ มาไหนเว้ย บอส โอ้ หายากจังวะ โอเคโอเค ผมไม่ยอมแพ้มันหรอกครับ ผมจะมาตามล่ามันอีก โดน แค่นั้นแหละ นายอำเภอ ตัวดีอยู่นะ นายอำเภอเนี่ย แต่ว่าเราก็ได้อ่าอนุบิสมาแทนอยู่นะ ล็อกไว้เลยแล้วกัน เอ่อ ไป อานุบิส อัพไปเลย ถ้าได้เอ่อบอสจะดีกว่านี้นะ เสียดายปะ เดี๋ยวโดนผมล่าแน่แหละ อี พี นี้เอาอนุบิสไปก่อน โอเค อี พี หน้ามันโดนผมล่าแค่นั้นแหละ เอ้ย มันโดนมันโดน เอ่อตอนนี้ก็มีตัว ตัวนี้มันก็ดีอยู่นะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ เนี่ย skill เนี้ยคือแบบมันออกมามันได้แบบ barrier เลยไง สมบูรณ์แบบด้วย แล้วก็มีเนี่ย อัตราคีนี่ เพิ่มอัตราความเสียหายคีฮิว แล้วก็แบบเพิ่มพลัง เอ้ยเพิ่มความเร็วโจมตี นี่ ยกเลิกทักษะอมตะสร้างความเสียหาย ลดการต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับผม ก็ถือว่าคลิปนี้ประสบความสำเร็จอยู่ เพราะว่าได้อาดูบิสมา แต่ว่า เสียดายแบบไม่ได้บอส ได้นายอำเภอมาแทน โอเค คลิปนี้ก็ถือว่า โอเค ได้ได้อยู่นะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ